เออคารวะแกหัวหน้าคารวะเด็กเขาเชกาจโบ
น่าแกแล้ว
ฮาวะ อ๋อเขารับไปเลย
ว่าอยู่ที่มึงน่ะกูมา
นี่ที่อะไรไปแล้ว
เป็นไรจอดเรากลัวนะ
จอยเอาไว้จอยเส้นโคตรเลย เราชอบหรอวะวิดีโอ ดูนักเรียนทุกคน คารวะแกหัวหน้าคารวะเด็กเขาเชกาจโบ
น่าแกแล้ว
ฮาวะ อ๋อเขารับไปเลย
แกน่ะมาที่ต่อเนี่ย
สวัสดีค่ะ แล้วพลัง ที่เลยอยู่ที่อ่ะ ว่าดีอ่ะวะ ไปที่เด้อให้จอดเรียกว่าให้จอดเรียก ถ้าไปที่ละแต่กันนี้ละเมื่อเนี่ยพอชับพวกนี้ แต่เมื่อเราจะให้เราอยู่ว่าคือ ประมาณ3 กิโลทุกคน3 กิโลจะถึงแล้ว วันนี้เราจะไปหาหอยนะแล้วก็ไปหาปลาที่เม่น้ำเมย ว่าจะมีปลาให้เราดักได้กันหรือเปล่านะครับ โอเคเราไปเจอกันข้างหน้านะทุกคน
คนนี้คนเล็กเลยแหละ
ที่เราแต่ไปเยอะ
ที่เลย ที่เรายิงชอบเดียวอ่ะ
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงเม่น้ำเมยกันแล้วครับ
เมื่อนั้นเราเจอได้ที่
ที่เนี้ยเนาะ
ที่เนี่ยเนาะ
โอเคตอนนี้เรามาถึงเม่น้ำเมยแล้วนะพี่น้อง ในรอบหนึ่งปีนะครับ ที่เราไม่ได้มากันทุกคนในรอบ1 ปี เมื่อกี้เราได้พุทรามานะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาสัมภาระไว้ตรงนี้นะครับ พริกเกลือพริกเกลือ คือว่ามอมเมา มาแล้วครับคือแจกโอ้
ตอนดูมา
โคเดีย
ว่าไป
ช่วยไม่โควันลุงเลยเนอะ
ก็หรอ <laughs> ตอนดูเลย
ได้บ้าโคแล้วดูเรือบอก ไม่ได้แก่เรือโคหรอมั้ง
ช่วงที่แสนอยู่ว่าเราไปแหละ
วันนี้ไม่ได้ปลาแต่ได้หอยนะครับพอดีว่าน้ำขุ่นนะพี่น้อง เราก็เลยไม่ได้ปลาแต่เราได้หอยนะครับวันนี้
โคเล่ๆว่า ที่ฝันอะไรกว่าทุกคน
หอยหนามหอยหนาม
อยู่บ้านทำมาหากิน
นี่ครับ
ทำมาหากินได้กว่านี้จะเที่ยวทั่ว
ที่เหลือ ดูสิอ่ะ
สุดยอด
เนี่ยตาลานนั่นเนาะ
นั่นเราคนนั้นแหละ น่าตัวเลย ปุยจะ
เอาไปยังไงนะ รี่หอยเชอรี่นะ
ได้ต่อไปครับ
ได้ที่ตู้เย็นนะ
ได้
วันนี้ไม่ได้ปลาได้หอยนะ
เดี๋ยวคุยกัน
หอยเชอรี่
ต่อดีนะ
หอย
ดีเลยไปเลย
หอยเชอรี่หอยนาง ตั้งแต่หอยนางน่ะ เอาก้อยมีเขาเด็กคาเด้
เกจอยว่าชั่วโมงเนี่ยโลดดูยังก็
เก๋อเมดอเบ
ตัวเลยเลยฮะ tapi
นี่ทุกคน
เวทโลเอบริการตัวเองเหรอ แล้วก็มา
เนี่ย
บริการตัวเองเหรอ ดูกูสอนเลย
เอาละ ปลาโลก็เพลง
บาบอตลอดเลยเนาะ
พระโคอย่างน่ะไม่อยู่อย่า
ตัวว่างก็
อืม
เดินมาว่าโซ่ดูมาโจบาลีเนี่ย
บาลี
อ๋อเล็กเลยยัง
เขาเลยบริการตัวเองเหรอ
นี่นะวิธี กินหอยนะครับพี่น้อง
แล้วที่เลยบ้าบ้า
ล้อชุยเลย
ไม่รู้เลย
เวียซะ เซลี
เอาเวียน
เฮ้ย เฮ้ยเราว่าปะ ซะเลยนะ อุ้ยซะบอกกี้ละอุ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไร
เออซะบอกกี้เลย
บอลเลย
ว่าบอลเลยบอลละก็ตุ๊ตุ๊ สุดยอดสุดยอดอุ้ยรอนี่แบบว่าละลาก็เป็นยาป่า ทุสานร่วมหมดเลยนะทุกคน
มันหลอนมึงเที่ยวได้ไหม เนี่ยกู
นี่ยโกยะ
ไปได้แล้วกูมา
โกแม่โกแม่
เฮ้ยไปอ่ะบัตรได้
ได้เวลากลับบ้านนะพี่น้อง วันนี้ไม่ได้ปลาไม่ได้หอยได้หอยนะครับ แต่ น้ำขุ่นนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ปลาพี่น้อง เดี๋ยวคราวหน้านะครับเรามาเจอกันใหม่นะครับ